ยัง สวัสดีจ้าเมื่อนี้มาป่าสนเนาะ บรรยากาศตอนเช้าจ้ะเก้าโมงครึ่ง ก็ได้มาเบิ่งว่ามันสิมีบ่จ้ะคือล่มจ้ะจ้านี่พ่อดาวจ้าสองดอกแห้งป่าแห้งนะแต่ว่าก็มีอยู่จ้ะว่ากำลังสิขึ้นแหม เนี่ยนี่จ้าดอกนึง กำลังสิขึ้นน้อยๆตุ้มุติมิ พี่น้องอีแม่ย่างก็เบิ่งบ่เก่ามันขึ้นอยู่เด้แต่ว่า เบิ่งจ้าเบิ่งเฮ็ดจ้ะ ที่ขา อันนึงดินดินแตกตุมุนี่แม่นบ่ เบิ่ง นี่อันนี้ดินแตกตุมุอยู่จ้าเบิ่งโอ้ยแม่นอีหลีเบิ่ง เบิ่งสองดอกว่ะ เบิ่ง แม่นอีหลีจ้ะ สองดอกน้อยๆกำลังสิขึ้นเบิ่ง ปิดหูไว้เพิ่นกัน ฮะได้อีหลีจ้ะสองดอกเบิ่ง อันนี้ขามันเนาะ เอาไปทอดได้อยู่ โอเค พี่น้องจ้ากำลังสิลุกเกือบบ่เห็นเบิ่งกำลังสิขึ้น คือกัน ตุมุอยู่ อันนี้ก็สองหรือเปล่านี่ เออสองอีหลีจ้ะเบิ่ง สองดอก ใกล้ๆอันนี้ เนี่ยกำลังสิขึ้น ขาวๆ กำลังสิแตกจ้ะ โอเค ร่วมกัน ได้สี่ดอก พี่น้องจ้าอันนี้เป็นเห็ดเผิ่งเกาลัด ดอกใหญ่อยู่เด้ ตุปูติปีแม่ น่าจะ ยังอ่อนๆอยู่ ที่น่ะโอ้ยเห็ดผักหวานก็มีนี่ จ้ะ ขาเขาบ่ค่อยนั่นปานใด นี่จะเห็ดผึ้งหวานดอกนึง โอเคอยู่นอนเทาะแทะอ่อน หอยแทะไปหลายเติบ โอเค พอแล้วจ้านี่ดอกนึง ดอกนี้ใหญ่อยู่เด้ ยัง ดอกใหญ่เลย อันนี้แม่นบ่เนี่ยอันนี้บ่แม่น ใกล้ๆกันบ่แม่นโอ้พุ่นจ้าดอกนึง พี่น้องจ้านี่ดอกนึง โอ้ย ดอกใหญ่อยู่ ไอ้แม่สิตัดขานั่นเนาะจ้ะ ข้างนี้เป็นเห็ดไข่มุกโอ้ยจ้าสองดอก พี่น้องจ้ากำลังสิขึ้นเบิ่ง ตุ๊ปูอยู่แม่ถ่ายรูปกันนะจ้ะ กำลังสิขึ้นอ่ะ งามอยู่จ้ะเบิ่ง มาแล้ว แสดงว่า นางมาแล้วนะคะ ขาแม่ งามงาม อันนี้เป็นเห็ดไข่มุกนะจ๊ะ ไข่มุกนะคะ แทบพิน จ้าดอกนึงกำลังสิขึ้น ก็เหยียบมันหัน ถอยมา จ้าได้บ้องเดียวหันหาดอก ดอกใหญ่ๆก็มูนะจ๊ะ บ่มีหนอนได้หรอก อากาศมันเย็นคิดว่านะ ได้บ่ค่อยมีหนอน โอเค อาจสิโดนไปเด้อจ้ะบอกว่าเอ่อแบบว่าตัดขามันเนาะ ขาแข็งปักเลย เดี๋ยวทำความสะอาดอีกทีอยู่บ้านแล้วจ้ะ เพราะว่ามันใช้เวลาโดนเนาะ แล้วมีหนอนจากกันเลย อันนี้หักหลายอยู่ ดอกนี้งาม เดี๋ยวสิไปเล่มออกเทีนึง โอเค พี่น้องจ้าเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งงามงาม นี่จ้ะ คุณคุณน่ะดอกนึงค่ะค่ะเอาดอกนี้ก่อนเนาะ งาม ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยววะ จ้าดอกหนึ่ง โอ้ยเนี่ยมันอันนั้น เอาไปได้นะคะ หอยแทะนาง แห้งแข็งดอกแต่ว่า ก็มี บ่คิดว่าสิมีละ นี่จ้ะ แม่ตัดขาให้เบิ่งแล้วจ้ะ อัน เสือมันเริ่มมาแล้วเอ้ยเบิ่งบ่มีหนอนเลยจ้ะพ่อเนาะ บ่มีหนอนเลยค่ะ อากาศมันอยากเย็นเย็น หนอนบ่ค่อยมีแหละ ตัดแบบคร่าวๆเด้อจ้ะเด้อ อ๋ออันนี้ อันนี้หอยแทะไปแล้วแต่บ่มีหนอนแล้วจ้ะ ขาขากวางๆ โอเค พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่แม่นบ่ กำลังสิขึ้นจ้าเบิ่ง สองนี่จ้าดอกหนึ่ง สามดอก ใกล้ๆกันบ่ไกลกัน ไปโผล่กัน เดี๋ยวค่อยไปตัดขาแล้วจ้ะเนาะ พี่น้องจ้าพ้ออีกแล้วว่ะ ดอก ดำๆ แต่ก็โอเคอยู่ เสียงเครื่องบิน เอาอีแม่สิตัดขากับดอกตะกี้นะแม่สิตัดขากับอันที่พ้อสองดอกตะกี้เนาะจ้ะ งามอยู่ บ่มีหนอนเลย บ่ค่อยมีหนอนเลยจ้ะ มันเป็นเหลืองๆ เก็บเห็ดอากาศประมาณนี้บ่มีหนอนเนาะ แห้งๆอยากแห้งๆแต่ว่าดินก็ซุ่ม นี่ก็บ่มีหนอนแล้วจ้ะ โชคดีนะที่มามื้อนี้บ่แน่อาทิตย์หน้าอีแม่อาจสิได้เฮ็ดงานเนาะก็แต่ว่าก็สิเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะสองดอก เออน้ำ โอ้ยสามหน่อยๆ อันนี้น้ำแต่น้ำ น้ำอัน แบล็คเบอร์รี่ คือเอายากแท้ละค่ะโอ้ยมันเน่าจ้ะแกก็ได้อยู่ดอก ได้ดอกแต่หัวมัน โอเค จับดอกนึงอยู่ใต้อันนี้ไหม กำลังสิขึ้น อ่อนๆเลยค่ะ โอเค จะดอกนึงแต่ว่า งามงามแต่ว่าโดนแทะแล้วเนาะ แต่ว่าขานั่งโอเคอยู่ โดนแทะไปแล้ว โอเคแล้วค่อยตัดขา นี่จ้าดอกนึงมึง ดอกงามอยู่แต่ว่า โอ้ยขาขัดจ้ะแต่ว่าก็โอเคอยู่ โอ้ย จ้าดอกนึง น้อยๆอยู่อ่อนๆนี่ว่าสิบ่ตัดขาเสียไปตัดให้นั่นนะจ้ะ สองดอกกำลังสิขึ้นจ้ะ ฟังเป็นตาหัก ตุปุ หอย กำลังสิขึ้นจ้ะ อ่อนๆอยู่ แม่ต้องตาดีๆ คนละดอกนึง เอาว่าอยากเน่าอยู่ดอกคือจ้ะ โอเคอยู่ จ้ะดอกนี้งาม ตั้ง ขานั่งก็โอเคอยู่ เห็นอยู่ดอกเดียว ตั้งยังงามเลย โอเคแม่สิไปตัดขาอยู่เฮือนแล้ว พอแต่ดอกน้อยๆแต่ตุปุตุปิเนาะ จ้ะดอกนี้แม่นี่ดีงามงามบ้าง ขาวจั่ว โอเค มันจ้าพี่น้องจ้าดอกนี้ใหญ่ค่ะ โอเคมีดอกเดียวนี่ มันมีอีกติค่ะแค่เห็นดอกเดียว ตั้งข้อมูอยู่ดอกเดียวโอเค นี่จ้าดอกนึงโดนแทะไปหลายเติบอยู่ แต่ก็โอเคอยู่ พี่แม่ก็สิออกเมื่อแล้วเนาะ มาหอดใกล้ๆรถแล้วจ้ะรถจอดอยู่ข้างล่าง ของคุณยางแล้วโอ้แม่นป่ะเนี่ย อันนี้ว่าแม่น นี่เป็นเห็ดอ่า เหนียว ไม่แน่ใจแต่ว่าแม่น ตรงนี้มันเคยออกเนาะ สิมีบ่ล่ะ สิเมื่อแล้วค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็บ่แม่น สิออกเมื่อแล้วค่ะ โอเค นี่จ้าสองดอกหนึ่งกำลังสิลงเมื่อแล้วเด้บางหันนี่ หันมาเห็นอยู่ตรงหญ้าพอดี ดอกน้อยๆเอาคือเก่ามันแห้งพอจะฝนบ่ตกแล้ว ฝนบ่มีท่าทางว่าสิตกเลย โอเค อันนี้โดนแทะมั้งเนี่ยหรืออหย่างวะเนี่ยบ่รู้จ้ะอ๋อนี่ได้ดอกนึง ต้องจ้องดีๆตัวละ มันหันอีแม่ก็ย่างว่านี่เด้แต่ว่าบ่เห็น <gasps> พุ่นน่ะจ้าดอกนึงอ้อย เห็นแตาหัวสองดอกมั้ง เอากำลังสิเมื่อ พ่อเสย มันหันกะย่างมาคือว่าเห็น มันสีเดียวกันกับอัน ใบไม้ กำลังสิขึ้น ได้สามดอกอ่อนๆโอ๊ยนี่เด้ ดอก <laughs> ดอกหนึ่งหน่อยๆโอ๊ยนี่ดอกหนึ่ง <laughs> กำลังสิเมื่อแล้ว คิดว่ามันบ่มีอยู่หันเนี่ย มันอยู่น้ำหญ้าอันนี้เนาะจ้ะเนาะต้องเบิ่งดีๆ เอ้าหั่นน่ะก็เบิ่งดีๆซั่น มีอีกบ่เนาะ เป็นตะปลายมัน โอเคตกลงได้ สิกลับก็ได้ อยู่นี่จ้ะ โอเคนะ คือว่าสิบ่พออีกอะ พี่น้องจ้ากำลังสิเลาะลงเมื่อเบิ่ง มันหันวนไป พออีกเสย นี่จ้ะดอก สามดอกน้อยๆแห้งๆดอกเด้แต่ว่าก็มี นั่นกำลังสิขึ้นเนาะ แข็งปักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสันอีแม่สิวนเบิ่งแถวนี้ก่อนจ้ะ น่าสิมีอยู่มั้ง เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อน สันนะ โอ้ย โอเคสิเบิ่งดีๆ หามันมีอยู่ นี่นอกจากผลงานของมื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่จ้ะมันกำลังสิออกอันทั้งตัดขาทั้งบ่ตัดขาก็มี แม่ฟ้าวเพราะว่าอันฟ้าวกลับมาบ้านมีนัด กับหมออีกก็เลยแบบเก็บเก็บเก็บซื่อๆโอเคจ้าสวัสดีจ้า